สามตัวก็สามตัว
ครับ
สองตัวก็แค่สองตัวตัวเดียวก็ตัวเดียวก็ไปวิ่งเอา
ครับ
มันได้แค่นั้นก็ได้แค่นั้น ก็หักดิ
ครับ
ไปเบิ่งเด้อ
ก่อนอื่นก็สวัสดีครับพ่อครับ
โอ้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับผม
อันนี้พ่ออะไรครับผม
พ่อพรไพศาล
พ่อพรนะครับ
พ่อพรไพศาลเนาะ
เจอกันโดยบังเอิญ
เป็นยังไง บอกเลขแม่นบอกพ่อหรือว่ายังไงครับ
เขาตั้งสายาให้ว่า ซื้อเล่นซื้อถ้ำเนาะ
ครับ
เขาเอิ้นพ่อถ้ำฝันแม่น
โว้
พ่อทำฝันแม่น
ถูก
ฉายา
ซื้อให้เพิ่นตั้งสายาให้
เออ
คันความฝันเสียเราความฝัน แล้วก็ ให้เป็นหวย
ครับ
สมัครเขาเจ้าสิถูกในความฝัน
ถูกในความฝัน
ถูกบ่แม่นเลขบ่แม่นหวยแบบเฮาเขียนหรือเสี้ยนหรือเก่ง
สูตรเลขสูตรไม่ใช่เลขสูตร
สูตรเลขสูตรบ่แม่นเลขสูตรเนาะ
เป็นเลขฝันนะพ่อเนาะ
ใช่ไม่ใช่เลขสูตรนะเอาทั้งไทยทั้งอีสาน
ครับ
ร่วมลงไปเนาะ นะไม่ใช่เลขสูตรนะ
หูยินข่าวว่าถือจนสร้างวัดบ่
ก็นี่แหละครับที่เห็น นะที่สร้าง ก็เป็นเลข ที่ฝัน ฝันจนได้สร้างวัดนะครับ
โอ
โอ้
้
ฝันเห็นได้สร้างวัด
ได้ตั้งนะ
ครับ
ไม่ใช่สร้างวัดที่มีอยู่แล้วเราสร้างในป่าจนเป็นวัดนะ เราตั้งวัดใหม่เลย
โอ้โห
ยังเป็นที่พักสงฆ์อยู่
ครับ
นะ
บอกเลขแม่นนี่บอกพ่อ
ก็ถูก
บอกเลขถูกจนได้ตั้งวัด
เราไม่เรียกร้องอะไรจากใครนะ
ครับ
แล้ว คนที่ได้เขาจะมาให้เอง
คนที่ได้เขาจะมาให้เอง
ถูกแล้วเขาก็ติดตาม
อืมพ่อทำฝันแม่น
ถูกติดตามพ่อทำฝันแม่น
โอ้
แล้วก็ ตอนนั้นที่ให้ยังไม่ได้บวชนะ
ครับ
พอไปบวชแล้วไปจำพรรษาอยู่หลายวัด ก็เลย เลิก ไม่ได้ให้หวย
ครับ
ตอนนั้นเป็นฆราวาส
อืม
ก็ให้ แล้วก็เอาเงินมาสร้างนี่แหละ อย่างที่เห็นนี่นะ
ก็เลยเพิ่งกลับมาปล่อยใหม่ใช่ไหมพ่อนี่
ใช่ก็ลาสิกขา
ครับเอาที่พ่อบอกว่าเมื่อกี้ให้ไปจนเขาได้ซื้อบ้านออกรถนี่จริงไหมครับพ่อ
จริง
อู้
นี่จริง อันนี้เรื่องจริง เขาก็เคยพูดให้เราฟังแต่เราไม่เคยไปทวงอะไรจากใครนะ
ครับ ครับ
เราให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจเราไม่หวังอะไรตอบแทนทั้งนั้น
ครับ
แล้วแต่ศรัทธาที่จะให้เรา
ครับ
หรือเป็นการบูชา ครูบาอาจารย์ นะเพราะเราไม่ใช่คนหาเงิน
เพราะ
ไม่ใช่คนทำ
แสดงว่าที่เรานั่งอยู่นี้เป็นที่ของพ่อใช่ไหมครับนี่
เป็นที่ของหลวงนาเขา
หลวงน้าเป็นญาติกันอย่างนี้นะครับ
เป็นญาติกัน
อืมจนได้สร้างวัดนะพ่อเนาะ
จนได้สร้างวัด
งวดนี้พ่อฝันหรือยังครับ
งวดนี้ก็มีฝัน แต่ยังไม่เน้นให้เป็นเรื่องหวย
ครับ
แต่ความร่ำรวย รับรองมีโอกาสทุกคนนะ ต้องติดตาม
อืมสาธุ
อืม
ต้องติดตามนะ
ครับ
เพราะว่ากลับมาใหม่ นะหลังจากลาสิกขาจากเป็นพระ
ครับ
พรไพศาลฐานวุฒโธ ไปจำวัดจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าจอมศรี
อืม
นะเป็นผู้ที่ทำ เกี่ยวกับ ดวงชะตา ผูกแขน หรือบูชาโชค
ครับ
เป็นงานของพระพราหมณ์ นะต่อชะตานะสะเดาะเคราะห์พวกนี้
ครับ
ทำ อยู่ในวัดป่าจอมศรี นะ
แล้วงวดนี้พ่อฝันว่ายังไงครับผม
งวดนี้พ่อฝันนะความฝันในงวดนี้มีเด็ก
เล่าให้ฟังหน่อยครับ
กับผู้หญิง เป็นจำนวนมาก นะ
เด็กกับผู้หญิง
ใช่ แต่พ่อเคยตั้งเอาไว้นะ เด็กนี่เป็นหนึ่ง
ครับ
เด็กคือความบริสุทธิ์นะ
ครับ
เด็กนี่เป็นความบริสุทธิ์เลยคือเป็นหนึ่ง
ครับ
ยังไม่มีอะไรจะปน ผู้หญิงนี่นามสี่นะ
ครับ
พ่อเคยฝันแบบนี้
เป็น
มันเคยออกมันเคยออกตัวใดล่ะพ่อกันฟันแนวนี่
เกี่ยวกับอย่างนี้ ก็หนึ่งกับสี่อ่ะ
14 14งามอยู่
ตัวเดียวเลยเหรอครับ 14 ตัว
ใช่เพราะไม่เคยให้มากนะ
อ๋อ
สามตัวก็สามตัว
ครับ
สองตัวก็แค่สองตัวตัวเดียวก็ตัวเดียวก็ไปวิ่งเอา
อ๋อ ครับ
มันได้แค่นั้นก็ได้แค่นั้น
ครับ แล้วมี 3 ตัวไหมครับผม
สามตัวไม่มี
ไม่มี อ๋อ มี 2
มีแค่นี้เอง
รุ่น
14
มีหนึ่งกับสี่
ชุดเดียว
14หางเดียว
14 หางเดียวเม็ดเดียวเลย
หางเดียวเม็ดเดียว
โอ้ไม่หลายหางเนาะ
ที่เขาทำเขาถ่ายเขาจะรู้เลย เขาจึงเรียกว่าพ่อทำฝันแม่น
ตัวเดียว
โอ้ครับผม
ครับ
แล้วก็บอกแค่นี้จบ
บอกแค่นี้
จบเลย
ครับเนาะ
14ตัวเดียว
แสดงว่าคนที่ติดตามพ่อทำฝันแม่นนี่คือเขาได้โชคได้ลาภตลอดไหมครับ
ก็ใช่
ถ้าเกิดเอ่ยชื่อนี้ไปนี่คนเขารู้จักกันหมดเลยใช่ไหมพ่อ
รู้เลย ก็จนถึงได้สร้างวัดสร้างศาลาสร้างโบสถ์เยอะนะก็สร้างไว้เยอะ
โอ้
ก็เนี่ยแหละ
สมัยก่อนนี่พ่อเป็นบวชใช่ไหม
ใช่เป็น
เลยให้เลขนี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
บวชทั้งบวชทั้งเป็นพราหมณ์ทั้งเป็นพ่อของพ่อก็เป็นอุปัชฌาย์ไง
โอ้ ก็เลย
เราเป็นมายาวนานไงในพุทธศาสนา
ครับ
ครับ
มีเบอร์โทรติดต่อป่ะล่ะพ่อ
โทรกับหลวงพ่อนี้ได้เลย เพราะว่าโทรศัพท์ตอนนี้มันเสีย
โอ้โทรศัพท์เสียยังบ่ทันเอาก็ได้ อืม หาโทรศัพท์ก่อนเนาะ
โทรศัพท์มีอยู่
ออกเป็นออกบ่พ่อ
ก็ตามมึง
อืม
ตามดูเลยนะครับผม
ตาม
14ตัวเดียวนะครับผม
แค้นแค้น
ปกติเงินใส่เด้
ครับ
ทั้งบุญผ้ารวยทั้ง เคยไปทำ ไปสร้างวัดไปสร้างศาลาไปก่อตั้งวัดบรรทัดนะ
ครับ
วันนี้หวยออกเย็นนี้ฝันพรุ่งนี้เขียนห้อยไว้เลยนี่ตามนี่แบบอย่างนี้นะตามศาลา
ครับ
ออกบ่บัดนี้พ่อ
ออกมา
ออกงวดต่อไปไง
โอ
งวดนั้นออกแล้วถูกแล้ว
้ ครับ
เออ
แล้วงวดต่อไปก็ออกบางทีก็7 งวด8 งวดติดต่อกัน
โอ้โห
ต่องวดทันที
โอ้
แต่หวยส่วนมากนี่ถ้า3 ตัวมันจะออกสลับ
โอ้
แต่ถ้า2 ตัวนี่จะออกเป๊ะเลยนะ
ครับ
โอ้
เพราะให้ได้ไม่มาก
ครับ เลยเป็นที่มาของพ่อทำฝันแม่น
ถูกต้อง
ป๊าดมาเจอตัวเป็นๆแล้ว
ก็ให้ แล้วซื้อง่ายนะ2 ตัวก็2
โอ้ ครับ
ตัวจบ ใช่ไหมจะไปให้
อืม
โอ้จะขายนามาซื้อเลยหวย มันเยอะเกินบางทีก็ให้ไปเต็มหน้ากระดาษซื้อตัวไหนล่ะ
ครับ
อันนี้ก็ อย่างเงี้ยง่าย
พวกของพ่อในหางเดียวเลยนะพ่อเนาะ
หางเดียว
หางเดียว
ป๊าด มีของพ่อในน้อยที่สุดเลยนี่
เอาเรียกพ่อจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะ
แม่นไหมพ่อแต่ละงวดละงวดนี่
แม่น แล้วพ่อไปนั่งนะไปนั่งที่วัดดอนตาลนะแค่นั่งสมาธินะ
ครับ ครับ
2 งวดติด
สองงวดติด
แต่ได้2 ตัว
เออ
งวดละ2 ตัว
อื
แล้วออกเน้นๆด้วย
ม ครับ
เต็มเต็ม
เต็มเต็มเลยนะพ่อเนาะ
เต็มเต็ม ไปถึงคำชะโนดนะ
ครับ
ตอนนั้นทำบุญคำชะโนดใช่ไหม
ครับ
บุญงานประจำปีพ่อก็ไปให้แล้วพ่อไปอยู่ในโบสถ์ไปรับเครื่องสังฆทานอะไรนะพุทธทานธรรมทานสังฆทานคือทำตรงนั้นหน้าที่ตรงนั้นแล้วก็ให้หวยนั้น
อืม ครับ เป๊ะ
ดูดวงนั้นออกตรงนั้น
โอ
ตั้งแต่วันนั้น้มาออก79เนี่ย
ครับ
79หรือ97นี่แหละ2 ตัว
เป๊ะเลย
เป๊ะเลยในบุญนั้นเขาถูกกันซะแต่พ่อไม่ให้ที่อยู่ไม่ให้อะไรเลยนะเพราะว่าไม่ไหว
อื ม ครับ
เขา
ป๊าด
ไม่งั้นก็ตามกัน
มาเจอของแท้เลยตัวนี้นะพ่อเนาะ
นั่งตั้งกลาง
ให้อย่างนั้น
เนาะ
เพราะว่าพ่อไม่หวังอะไร ไม่ได้หวังอะไร
อืม
นะแต่อยากให้คนทุกคนนะ
ครับ ครับ
เมื่อมีโชคเราก็ทำโชคให้ตัวเองบ้าง
อืม
นะทำบุญ
ครับ
ครับผม
ทำที่ไหนก็ได้
ใช่ครับ
นะแล้วลึกหน่อย
ครับผม
นะเราได้เงินมา ง่ายๆเราเสียไปก็มาก
ครับ
แต่ส่วนที่เราได้เราต้องทำ
ครับ
เพื่อต่อทุนต่อบุญให้กับตัวเอง
ครับ
ใช่ไหม
อืม